สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เกมใต้น้ำ จากยุทธการขุดบ่อล่อปลา สู่ยุทธวิธี แยกปลาออกจากน้ำ ในห้วงที่กลุ่มราษฎรพักการชุมนุมชั่วคราว โดยเตรียมกลับมาชุมนุมอีกครั้งต้นปีหน้า ทว่าในช่วงนี้แกนนำผู้ชุมนุมและผู้สนับสนุนหลายราย อยู่ระหว่างถูกหมายเรียกจากตำรวจ โดยส่วนใหญ่เป็นคดีมาตรา 112 หลังจากที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ประกาศใช้กฎหมายทุกฉบับ พร้อมระบุว่ามีการละเมิดสถาบันอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ผมคนหนึ่งที่ยอมรับไม่ได้ แม้จะไม่ระบุว่าเป็นมาตรา 112 หรือไม่ โดยได้ระบุเพียงว่าคนที่ดูอยู่เขารับไม่ได้ และได้มีการไปร้องเรียน ในขณะที่บรรดาแกนนำอยู่ระหว่างการสู้คดี ขบวนการเคลื่อนไหวก็มีความระส่ำอยู่ภายใน หลังกลุ่มปลดแอกชูแนวคิดคอมมิวนิสต์ผ่านสัญลักษณ์ค้อนเคียวขึ้นมาทำให้เกิดกระแสตีกลับ เกิดการถกเถียงภายในขบวนการเคลื่อนไหวและมวลชนกันเองหนึ่งในนั้นคือเพนกวินพริษฐ์ ชิวารักษ์ออกมาระบุว่าตนเป็นสมาชิกแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ไม่ได้เป็นสมาชิกของกลุ่มเยาวชนปลดแอก และจุดยืนที่ปรากฏในเพจเยาวชนปลดแอกนั้น เป็นแนวทางของกลุ่มเยาวชนปลดแอกเอง ไม่ใช่แนวทางของตน และไม่ใช่ของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม และไม่ใช่มติของกลุ่มราษฎร อย่างไรก็ตามยังมีความไม่เป็นเอกภาพของขบวนการอยู่ด้วย ที่แบ่งเป็น 10 กลุ่มนำมาสู่การแยกตัวเองของกาดวีโวที่นำโดยโตโต้ปิยรัตน์จงเทพออกจากขบวนการเคลื่อนไหวของกลุ่มราษฎรหลังเกิดเหตุกาดอาชีวะทำร้ายกาดวีโว โดยโตโต้ขอให้ติดตามการเคลื่อนไหวต่อไป ซึ่งที่ผ่านมากลุ่มกาดวีโวได้เข้ารื้อลวดหนามหีบเพลงของตำรวจที่กีดขวางทางเดินตามที่ประชาชนร้องเรียนมาก่อนหน้านี้ไม้พานุพงษ์จาดนอกแกนนำกลุ่มราษฎรได้ประกาศควบรวมจัดระเบียบกาดขอให้กาดอาสาทุกกลุ่มมาลงทะเบียนใหม่ทว่าสุดท้ายขบวนกาดยังคงมีปัญหาเกิดขึ้นล่าสุดทำให้เพนกวินพริษฐ์ประกาศยุติบทบาทกาดอาสาทั้งหมดในการชุมนุมซึ่งปัญหาของกาดอาสาทั้ง 10 กลุ่มมีปัญหาเรื่องการสื่อสารที่ไม่เป็นเอกภาพและเป็นเอกเทศต่อกันรวมทั้งการดูแลที่ไม่ทั่วถึงเพราะไม่มีระบบสั่งการบังคับบัญชาที่ชัดเจนจึงเป็นจุดอ่อนของกาดหนึ่งในแกนนำกาดที่มักมีวิวาทะกับแกนนำกลุ่มราษฎรคือสมบัติทองย้อยอดีตหัวหน้ากาดนปช.
ที่มานำทีมกาดเสื้อแดงในการชุมนุมของกลุ่มราษฎร โดยล่าสุดสมบัติได้ออกมาแฉถึงการยุติกาดอาสา โดยอ้างว่ามีคนเล่าให้ฟังว่าไม่ใช่กาดมืออาชีพ แต่เป็นกาดที่เจ้าของม็อบบอกให้เพื่อนไปเปิดบริษัทกาดรอล่วงหน้า เพื่อรองรับการทำงานที่จะเกิดขึ้น โดยเงินจ้างกาดก็จะเข้าบริษัทเพื่อน อีกทั้งสมบัติทองย้อยยังเคยมีวิวาทะกับทรายอินทิราเจริญปุระ แม่ยกที่ให้การสนับสนุนกลุ่มราษฎร หลังทรายโพสต์ข้อความระบุว่ากาดเสื้อแดงไม่ให้ความร่วมมือในการลงทะเบียนภายใต้กติกาเดียวกัน ย้ำไม่ได้กีดกัน และมีเหตุการณ์กาดเสื้อแดงถีบรถเกิดขึ้นตามมา ซึ่งสมบัติก็ได้ขอโทษต่อสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ก็ได้กล่าวตัดพ้อว่ากาดเสื้อแดงมันเลวมากหรืออย่างไร ซึ่งตนทำงานจะเอาอะไรกับพวกตนอีก ในฝั่งฝ่ายความมั่นคงที่เฝ้ามองการเคลื่อนไหวของกลุ่มราษฎรอย่างเป็นระบบไม่บุ่มบามจัดการใดๆรอให้สถานการณ์สุกงอมและให้เกิดความชัดเจนของขบวนการทั้งระบบในระบบบริหารจัดการต่างๆหรือที่เรียกว่าขุดบ่อล่อปลานั่นเองหลังฝ่ายความมั่นคงปล่อยให้กลุ่มราษฎรเคลื่อนไหวชุมนุมมาหลายเดือนหนึ่งในสิ่งที่ตามมาคือการดำเนินคดีในห้วง1เดือนมานี้คือมาตรา 112 หลังการชุมนุมใหญ่แยกราชประสงค์ สตช.เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมาผ่านข้อความต่างๆรวมทั้งการชุมนุมยังพื้นที่เชิงสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับสถาบันและเนื้อหาปราศัยการจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ที่สื่อถึงสถาบันมากขึ้น ทั้งนี้อานนท์นำพาได้ออกมาระบุว่าตอนนี้หน่วยงานความมั่นคงคงพยายามแยกน้ำแยกปลาของคนในขบวนม็อบว่าใครมีแนวคิดยังไงซึ่งทนายอานนท์ย้ำว่าตนยังคงยึดหลักเสรีภาพเสมอภาคภารดรภาพท่ามกลางแนวคิดท่ามกลางแนวทางความคิดของขบวนการเคลื่อนไหวของกลุ่มราษฎรที่หลากหลายหากมองให้ดียุทธการแยกปลาออกจากน้ำของฝ่ายความมั่นคงไม่ได้มีเท่านี้โดยที่ผ่านมาจะพบว่ามีความพยายามเจาะระบบกาดด้วยโดยเรื่องนี้โตโต้ปิยรัตน์เคยระบุว่าจุดอ่อนคือเมื่อใครก็ได้สามารถรวมกลุ่มกันขึ้นมาเป็นกาดให้กับผู้ชุมนุมในแง่หนึ่งคือเรื่องดีแต่อีกแง่คือความอ่อนแอด้านความมั่นคงของขบวนการที่ง่ายต่อการแทรกซึมของผู้ไม่หวังดีซึ่งตนก็เห็นเขาลางนี้มาสักระยะเพียงแต่ลำพังตัวคนเดียวไม่สามารถจัดการปัญหาเชิงระบบได้ดังที่ตนเคยโพสต์ไปเมื่อหลายวันก่อนว่าถ้าเขาจะทำลายขบวนการต่อสู้เขาจะทำลายกาดเป็นกลุ่มแรกๆทั้งนี้การชุมนุม 2 ธันวาคมที่ผ่านมาถือเป็นการชุมนุมใหญ่ส่งท้ายปี 2563 แม้จะมีการจัดงาน 10 ธันวาคมที่ผ่านมาที่อนุสรณ์สถาน 14 ตุลา 16 ซึ่งไม่ใช่การชุมนุมใหญ่อย่างเช่นที่ผ่านมา แต่เป็นการชุมนุมในวันเชิงสัญลักษณ์ นั่นคือวันรัฐธรรมนูญ ผ่านการจัดเสวนา พูดถึงมาตรา 112 เป็นหลัก โดยแกนนำได้ประกาศว่าการชุมนุมจะเกิดขึ้นอีกครั้งในช่วงต้นปี 64 ท่ามกลางจำนวนผู้ชุมนุมที่ลดลงไปบ้าง หลังฝ่ายรัฐบาลพยายามเลี่ยงการสร้างเงื่อนไขชนวนเหตุที่จะถูกนำมาปลุกในการชุมนุม โดยห้วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าแกนนำผู้ชุมนุมได้พูดถึงการลาออกของพลเอกประยุทธ์ที่จะเกิดขึ้นก่อน 25 พฤศจิกายน หรือก่อนการชุมนุมที่หน้าสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ แม้จะเปลี่ยนมาที่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่แทนรวมทั้งการนัดชุมนุมฝึกต้านรัฐประหารที่5แยกลาดพร้าว หลังทนายอานนท์โพสต์แนวทางต้านรัฐประหาร ส่วนเพนกวินพริษฐ์ทวิตข้อความว่ามีสัญญาณรัฐประหารแรง พร้อมอ้างถึงชื่อพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ซึ่งเป็นรองเลขาธิการพระราชวังกำลังเดินสายล็อบบี้พวกตัวเองให้มาก่อรัฐประหาร ทว่าทั้งหมดยังคงเป็นเพียงกระแสข่าวเท่านั้น ทั้งนี้ทนายอานนท์ระบุว่าม็อบปีนี้แค่โหมโรง ปีหน้าจะยิ่งกว่านี้ จึงต้องจับตาว่ากลุ่มราษฎรจะงัดไม้ใดมางัดกับฝ่ายรัฐ ส่วนฝั่งฝ่ายความมั่นคงที่ใช้ยุทธการขุดบ่อปลามาสู่ยุทธวิธีแยกปลาออกจากน้ำจะใช้แนวทางใดต่อไป เพราะต่างฝ่ายต่างรู้มือกันขึ้นเรื่อยๆ ปีฉลูจะฉลุยอีกหรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice TV อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ